เพลงสาวมอเตอร์ไซค์ อ้ายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม พอไปถึงอ้ายก็ฟังเอิ้นถาม อีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา น้องได้ยินก็ปิดประตูดังปั้ง อ้ายเลยฟังจุงรถถีบออกมา อ้ายคนจนมันบ่มีวาสนา อ้ายคนจนมันบ่มีวาสนา จะเหมือนฮอนด้าหรือยามาฮ่าเปิ้นได้จะใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า ร้อยเศร้าห้ากายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ แล้วเอิ้นออกไป อ้ายมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า อ้ายได้ยินเป็นอันพิใจแต่ว่า จะขายนาซื้อกาวาสักกัน พอไปถึงอ้ายจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงอ้ายจะเบิ้ลน้ำมัน คือน้องแกนควันตายจึงมันสาวมอเตอร์ไซค์